สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหมูป่าพาลุยเช่นเคยนะครับแฟนๆท่านไหนสนใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาติดตามทีเด็ดเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าเราจะมีแจกฟรีทั้งตัวในคลิปนี้ และก็ในไลน์แอดเราด้วยนะครับที่ผมจะมีตัววิเคราะห์พิเศษเปิดไพ่3ใบแจกให้เน้นๆอีกในทุกๆวันนะครับแอดไลน์มาเลยนะครับที่แอดหมูป่าครับเอาละครับสำหรับฟุตบอลประจำค่ำคืนวันพุธนี้นะครับเรายังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับวันนี้มีลงสนามอีกทั้งหมด 8 คู่นะฮะโดยคู่บิ๊กแมตช์วันนี้จะพลาดไม่ได้เลยนะจะเป็นการเจอกันระหว่างอินเตอร์มิลานนะครับจะเปิดรังจูเซเป้เมสซ่ารับการเยือนของ บาเยิร์นมิวนิกนะครับโดยเรทเกมนี้ไปทางบาเยิร์นมิวนิกต่อที่ราคาครึ่งลูกครับความพร้อมของทั้ง 2 ทีมตอนนี้นะครับเริ่มจากอินเตอร์มิลานนี้ยังขาดโรเมโอลูกากูนะกองหน้าตัวเก่งนะครับทำให้เกมนี้จะต้องใช้เลาตาโรมาร์ติเนสจับคู่กับเอดินเชงโกแทนนั่นเองครับขณะที่ทางบาเยิร์นมิวนิกสภาพทีมถือว่าเต็มร้อยเลยนะครับผมไม่มีปัญหานักเตะตัวเก่งบาดเจ็บเกมนี้นะฮะก็น่าจะมาชุดเดิมนะแต่อาจจะมีสลับเปลี่ยนนิดหน่อยนะฮะอุปาเมกาโนอาจจะได้กลับมาเล่นในแผงหลังครับรวมถึงโทมัสมุลเลอร์ที่จะคืนตัวจริงนะครับ ก็น่าดูเลยนะฮะเกมนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันด้วยไพ่กันเลยนะว่าจะเป็นไงบ้างครับเริ่มจากทางเจ้าถิ่นก่อนนะวันนี้จับได้ไพ่เป็น9ไม้เท้านะโหเกมนี้นี่ยังต้องเจอกับปัญหาอะไรเดิมๆนะอย่างที่เห็นในเกมมากับเกมมิลานดาร์บี้นะครับต้องเผชิญกับสิ่งเดิมๆปัญหาเดิมๆที่โหอาจจะแบบเจาะไม่เข้าอะไรแบบนี้ถือว่าเกมนี้เหนื่อยนะสำหรับเจ้าถิ่นขณะที่ทางทีมเยือนนะครับได้เป็น Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคนั่นเองครับเกมนี้นี่ถือว่าโหมาได้ดีนะครับและมากับดวงด้วยนะครับเนี่ยว่าชื่อก็บอกแล้วว่ากงล้อแห่งโชคเกมนี้มาดีมากับดวงทำผลงานได้ดีนะครับตั้งแต่ทุกคนเนี่ยโหเล่นกันแบบผิดฟอร์มมามากๆเลยเรียกว่าหน้ามือเป็นหลังมือจากนัดที่แล้วเลยนะยิงยังไงก็เข้านั่นเองครับวันนี้นะฮะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดให้มากเลยนะครับอยู่ต่อที่บาเยิร์นมิวนิกเสือใต้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ